ห้าสี่สามสอง action
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ผม The Pond Editing ครับ วันนี้ครับเราก็จะมาชี้แจงเกี่ยวกับการทำคลิปของพวกเรานะครับ ซึ่งเราครับจะกลับมาทำคลิปเดิมนะครับ หลังจากที่เราหายไปประมาณ สาม ล้านปี เราก็จะมีคอนเทนต์ใหม่ๆ มีคลิปใหม่ๆนะครับ เอามาลงไว้ใน The ช่อง The Pond Editing แต่คอนเทนต์เก่าก็อยู่นะฮะ อย่างพวกอ่าพรอกหรือ Easy Edit นั่นเองแล้วก็ในทุกๆ สัปดาห์ครับเราจะมีคลิปลงนะครับปรบมือหน่อยครับท่านผู้ชม เราจะมีคลิปลงทุกวันศุกร์และเสาร์นั่นเองนะของทุกๆอาทิตย์นะฮะ ถ้าวันไหนไม่ไม่มีครับ ผมให้ไปกระทืบไอ้นนท์ได้เลยฮะ เอาไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไอ้สัตว์ไม่เกี่ยว
ไม่ว่าจะเป็นพรอก Easy Edit หรืออะไรแล้วแต่ที่เป็นรายการนะฮะ เออ ผมมีอย่างหนึ่งจะบอกครับ ผมจะบอก ผมจะมีเรื่องจะบอกทุกคนว่า
ท้องฟ้ามันครึ้ม มันครึ้มอยู่ทางนู้น
ไม่ใช่ เมื่อไหร่ที่ช่อง The Pond Editing ครับ ถึง หนึ่งพัน sub นะครับ เราจะกระโดดตึกกันนะครับ ไม่ใช่อะ
ไม่ใช่ละ
เราเราไม่ได้ไม่ได้คุยอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ละ
เมื่อไหร่ที่ช่อง The Pond Editing ครับ ถึง หนึ่งพัน sub นะครับ เราจะทำการเปิดโปงช่อง The Pond Editing นะครับว่าเราทำงานกันยังไง
อ่า
เรานอนยังไง เรากินกันยังไง
ไม่ใช่แล้วว่าไป
เราอาบน้ำที่ไหนเอาไม่เกี่ยวอะ
ว่าไปไกลแล้ว
เราจะมาเปิดความลับของช่อง The Pond Editing ครับ ซึ่งท่านผู้ชมยังไม่มีใครรู้ เพื่อนผมก็ไม่รู้ พี่น้องใครผมก็ไม่รู้ ไอ้นนท์ก็ไม่รู้แม้แต่ผมเองก็ไม่รู้
อ้าว อ้าวอ้าว
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เราจะมาเปิดเผยความลับของช่อง The Pond Editing กันครับ ว่าเรามี process เป็นยังไง ว่าเอ้ย ในสตูดิโอเราทำอะไรกันบ้างครับสำหรับวันนี้ The Pond Editing สวัสดีครับ ทุกอย่างที่เป็นคลิปวิดีโอนะครับ ถ้าเป็นภาพนิ่งเราไม่ลงนะครับ พูดทำไม
อ่ะต่อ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 
มา ลืม
สคริปต์
สคริปต์ลืมลืมแล้ว
อ่าอ่าไอ้เหี้ย
แบงค์หมดแล้วเนี่ย
อ่า
จากที่ช่อง The Pond Editing นะครับ ไม่มีคลิปลงครับ เราจะลงคลิปนะ
มันต่างกันยังไงวะแม่
มันก็มันก็ไม่ต่างอย่างเดิมเลย
คัดคัด
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมเฮ้ยเลย
ไอ้สัตว์เทคแรกก็ไปเลยชิบหาย
เอาไปเอาไป ซึ่งคลิปใหม่ของเราครับ จะมาในวันศุกร์และเสาร์ ครับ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 เอ้ยลืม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 ผมลืมผมลืม
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ทำไมกูต้องมาผมลืมสามครั้ง
อ่าเอ้ยผมลืม
โอเค
ห้าสี่สามสอง action
แอคเคีย
<laughs>